คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ไก่โอ๊กมาแล้วจ้า โอเคนะคะ ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับไก่โอ๊กอีกเช่นเคยนะจ๊ะ มาวันนี้นะ ไก่โอ๊กก็มาพร้อมกับช่องใหม่ไก่โอ๊กนะเพื่อนๆช่องไก่โอ๊กมาแล้วนะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไก่โอ๊กกันไว้ด้วยนะ ถ้าดูคลิปนี้แล้วนะอย่าลืมนะจ๊ะ มาวันนี้ไก่โอ๊กมาพร้อมกับเกมสาวถ้ำนะ เกมยอดฮิตเกมกระแสนะ ไม่มีใครไม่รู้จักเกมสาวถ้ำวันนี้พกทุนมา100 บาท เดี๋ยวจะมาปั่นเกมสาวถ้ำทุน100ให้ดู เดี๋ยวไก่โอ๊กจะเริ่มต้นที่เบ็ด10 บาทเลยนะเพื่อนๆ วันนี้เล่นใหญ่ไปเลยเล่นแบบวัดๆกันไปเลยนะ ไก่โอ๊กมีโอกาสในการปั่น10 ครั้ง เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า10 ครั้งนี้ไก่โอ๊กจะรอดไม่รอดกับเกมสาวถ้ำของเรานะ มาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย เดี๋ยววันนี้ไก่โอ๊กจะปั่นหา free game เอาเองนะเพื่อนๆนะจะไม่ซื้อ free game นะอุ้ยไหลดีรัวๆแจ็คแถว3อุ้ยเสียดาย ไม่มีแจ็คแถว3นะ ได้มา211 บาทกับอีก50 สตางค์วันนี้สงสัยจะรอดแล้วนะ กดไม่กี่ที big win นะ big win ช่วยชีวิตเอาไว้ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ดูคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไก่โอ๊กกันด้วยนะคะอุ้ยไอแดงนะเมื่อกี้ มัวแต่โม้นะ โดนไอแดงไปฟาดเข้าให้เต็มเต็มได้เงินรางวัลเมกามา453 บาทเพื่อนๆหูกดไม่กี่ทีนะบวกมาจะพันแล้วนะ จากทุนเติมแรกมาแค่100 บาทอู้สาวทำเอาเรื่องจัดๆนะวันนี้ อุ้ยไอ้เขียวยังไงช็อตนี้ อู้เสียดายไม่ไหลต่อนะ เดี๋ยววันนี้เราจะปั่นกันยาวๆนะ หวายคู่มาอุ้ยเรียบร้อยบอกเลยอุ้ยไหลเอต่อช็อตนี้ยังไง ต่อไหมอุ้ยแล้วยังไหลต่อ อุ้ย ฟ้าแถว3มา อุ้ยเกินไปไหมเพื่อนๆสาวทำเอาเรื่องนะ ได้ไปเท่าไหร่เนี่ย อุ้ยไหลไม่หยุดเลยเกโอขออนุญาตกดข้ามเลยแล้วกันนะคะ โอ้ยได้เงินรางวัล super mega มา 1,000 กับอีก89 บาทนะไหลช็อตเดียวบวกมาพันกว่าโอ้ยเอาแล้วไงไม่ได้มาเล่นๆนะวันนี้นะสาวทำอุ้ยไหลเคต่อ ยังไง โอ้วันนี้ปั่นไม่เข้าฟรีเกมก็ไม่เสียใจนะจากทุนเติมแรกมา100 บาทโหตอนนี้บวกมา 2,000 กว่าแล้วนะเพื่อนๆทำเป็นเล่นไปนะ โหกะว่าจะมาปั่นทุนน้อยบวกสักพันแล้วจะเลิกนะวันนี้ โอ้ได้มาอีก265 บาทนะนี่ขนาดยังไม่เข้าฟรีเกมเลยนะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากจะเล่นตามไก่โอ๊กนะก็เข้าไปดูกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะไก่โอ๊กปักหมุดไว้ให้แล้วจ้า กดเข้าไปที่ลิงก์กันได้เลยโอ้โหแล้วก็เข้าฟรีเกมไปแล้วนะมัวแต่โม้อุ้ย scatter 5ตัวยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่า12หมุนนี้จะเป็น12หมุนคุณภาพหรือเปล่านะกับเกมสาวถ้ำขยำใจของเรานะ นี่ฟรีเกมแรกของเกมสาวถ้ำนะเพื่อนๆไปลุ้นกันว่าจะแตกหรือเปล่า โอเค โอ้ยังไงช็อตนี้ และไหลอุ้ยวายเต็มไปหมดนะไหลเอต่อไหมอู้ไม่ต่อไม่มีแถว3นะโอ้โหตาลาย ดูผิดดูถูก ได้เงินรางวัล super mega มา 1,368 บาทนะ โอเค สำหรับเกมสาวทำนะเพื่อนนะถ้าช่วงจังหวะดวงดีนะไก่โอ๊กบอกเลย ไหลยาวรัวๆนะ ไปกันต่อจ้า เอาอย่านิ่งสิล่ะ อย่านิ่งเฮ้ย อุ้ยยังไง ฟรีในฟรีมาเปล่ามาไหมอุ้ยยังได้ลุ้นนะ อย่าบอกนะอย่าบอกนะโอ้ไม่มานะ สองหมุนสุดท้ายของเรากับตัวคูณ14สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเด้อโอ้ไหลแจ็คต่อช็อตนี้ยังไงต่อด้วยไอ้แดงสวยงามยังไง อุ้ยหมดแล้วนะไม่มีต่อแล้ว ได้มา233 บาทนะช็อตส่งท้ายของเรา จบไปแล้วนะได้มา 1,800 กับอีก91 บาทเพื่อนๆถือว่าได้เยอะนะสำหรับ bet 10 บาทนะโอเคเลยทีเดียวนะโอเค very good นะเพื่อนๆจากทุนเติมแรกมา100 บาทตอนนี้บวกมา 4,000 กว่าแล้วอะทำเป็นเล่นไปนะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากจะเล่นตามไก่โอ๊กนะอย่าลืมนะเข้าไปดูกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะจ๊ะไก่โอ๊กปักหมุดไว้ให้แล้วนะกดเข้าไปที่ลิงก์กันได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปโอ้ถูกแล้วที่ลิงก์ใต้คลิปนะเพื่อนๆนะก็จะมีทั้งทางเข้าเว็บแล้วก็กลุ่มอัปเดตเกมแตกนะในกลุ่มนะก็จะมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับการอัปเดตเกมแตกช่วงเวลาเกมแจกนะสมาชิกจะมาอัปเดตเกมแตกกันตลอดเวลาเข้าไปดูเป็นแนวทางในการปั่นกันได้นะจ๊ะอุ้ยมัวแต่โมนะ bet 10มันไม่ไหลแล้วอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไป bet 20เลยละกันนะ เอายังไง ดูดคืนแล้วมั้งเนี่ย หวายฟูมาอย่างนี้ โอเค วันนี้สาวถ้ำไหลดีนะเพื่อนๆนะ ไหลนอกก็ดีเข้าฟรีก็จ่ายนะเมื่อกี้ โอเคอู้หวายฟูมาอย่างนี้ แล้วยังไหลต่อ ไหลต่อไหม อุ้ยเสียดายนะไอ้ม่วงแถวสองไม่มี โอ้ยยังไงสวบคืนแล้วมั้งเนี่ย เพื่อน โอเค แต่ถ้าจริงๆนะเพื่อนๆฝันนะทุนเติมแรกมา100 บาทนะได้มาเท่านี้นะไก่โอ๊กว่าถอนได้เลยนะแต่สำหรับไก่โอ๊กยังไม่ใช่นะเพื่อนๆนะขอไปต่ออีกสักนิดสักหน่อยนะ อยากเข้าฟรีเกมเบ็ดยี่นะ โอ้โหยังไง อุ้ยช็อตเดียว รู้เรื่อง โอเคได้มา556 บาทนะ อู้ตอนนี้บวกมา 5,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆจากทุนเติมแรกมาแค่100 บาทนะเอาเรื่องจัดๆสาวทำของเราอู้ไหลเอช็อตนี้ไงไอแดงแถวแรก โอ้ไม่มา เพื่อนๆเราต้องปั่นอย่างมีสตินะเราได้แล้วเราต้องรู้จักพอนะได้แล้วต้องถอนนะอย่าไปปั่นต่อเหมือนไก่โอ๊กนะอาจจะหมดตูดเอาได้นะไก่โอ๊กบอกเลย โอเค เข้าฟรีเกม bet 20 บาทนะนี่ไก่โอ๊กปั่นเข้าเองนะเพื่อนๆเดี๋ยวมาลุ้นกัน bet 20นี่จะแตกไปเท่าไหร่นะ ไก่โอ๊กแนะนำเลยนะเพื่อนๆนะตั้งเป้าหมายไว้เลยนะเราเติม100 บาทเราต้องการเท่าไหร่ถ้าเราได้ตามที่เราต้องการแล้วถอนทันทีเลยนะอย่าไปปั่นต่อนะไม่งั้นมันสวบคืนนะเพื่อนๆโอเค เราต้องเล่นให้เป็นนะอย่าให้มันเล่นเรานะ โอ้ไหลเคต่อช็อตนี้ยังไงเอแถวแรกมา ไม่มา ได้มา640 บาทนะโหตอนนี้เราบวกมา 5,000 กว่าแล้วนะ อุ้ย โอ้จบฟรีเกมนี้ไก่โอ๊กว่าไก่โอ๊กจะพอแล้วนะเพื่อนๆถือว่าบวกมาเยอะพอสมควรนะถ้าเล่นต่ออาจจะไม่รอดเอาได้นะ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะจ๊ะยังไงและยังไหลต่อคิวแถวสองมา อุ้ยไม่มาโอเคไม่มาก็ไม่เป็นไรนะ ได้เงินรางวัล super mega มา 1,000 กับอีก2 บาทนะ โอเค ตกไปเป็นที่เรียบร้อยได้มา 1,800 กับอีก48 บาทนะไม่มากไม่น้อยนะเพื่อนๆสำหรับ bet 20 บาทแต่ว่าถือว่าไม่ขาดทุนนะเพราะเราปั่นเข้า free game เองนะเราไม่ได้ซื้อ โอ้ตอนนี้ได้มา 6,900 อ่ะ ครบ 7,000 แล้วกันอีกสักนิดอีกสักหน่อย เอา สวบคืนแล้วมั้งเนี่ย เพราะอยากได้เงิน10 บาท20 บาทโดนอย่างนี้ตลอดเลยนะ อุ้ย ยังไง โอ้ไหลไอ้แดงต่อนะเพื่อนๆช็อตนี้ไอ้แดงมันเป็นนักสู้ แล้วก็เรียบร้อยบวก 7,000 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ได้เงินรางวัลเมกะมา736 บาทโอเคได้ 7,000 ตามที่ต้องการแล้วนะเพื่อนพอดีกว่านะเราได้แล้วเราต้องรู้จักพอนะถ้าไม่พออาจจะหมดตูดเอาได้นะจ๊ะโอเคนะจากทุนเติมแรกมา100 บาทนะตอนนี้ได้มาอยู่ที่ 7,400 กับอีก27 บาทถือว่าบวกมาเยอะพอสมควรนะเพื่อนๆกับเกมสาวถ้ำของเราในวันนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะอยากจะเล่นตามไก่โอ๊กนะก็เข้าไปดูกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะจ๊ะไก่โอ๊กปักหมุดไว้ให้แล้วนะกดเข้าไปที่ลิงก์กันได้เลยนะที่ลิงก์นะก็จะมีทั้งทางเข้าเว็บแล้วก็กลุ่มอัปเดตเกมแตกนะเพื่อนๆนะในกลุ่มก็จะมีการอัปเดตเกี่ยวกับเกมแตกแล้วก็ช่วงเวลาเกมแจกนะสมาชิกในกลุ่มก็จะอัปเดตเกมแตกกันตลอดเวลาเลยเข้าไปดูเป็นแนวทางในการปั่นกันได้นะจ๊ะโอเควันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมเพื่อนๆคนไหนนะคะดูคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไก่โอ๊กกันด้วยนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่กด Subscribe ช่องไก่โอ๊กมาแล้วนะกดให้ด้วยนะจ๊ะแล้วอย่าลืมไปกดติดตามช่องหลักของไก่โอ๊กกันด้วยนะไก่โอ๊ก comeback แล้วก็ไก่โอ๊ก comeback V2 นะสำหรับวันนี้ไก่โอ๊กขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ